สวัสดีค่ะวันนี้น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกค่ะวันนี้มากับเพื่อนสาวคู่หูอีกแล้วค่ะน้องอ้อยขับรถอยู่ ค่ะ น้องอ้อยสวัสดีค่ะ นี่ก็เดี๋ยวมื้อนี้น้องอ้อยจะไปร้านเพื่อนอีกเหมือนเดิมนะคะเด้อมื้อนี้อาจจะเปลี่ยนลุคเป็นสาวสวยนิดนึงแว่นเนี่ย <laughs> มื้อนี้เพิ่งออกจากร้านเสริมสวยมื้อนี้น้องอ้อยจะนี่เมนูอีกเมนูหนึ่งก็คือจะว่าจะไปตำถาดนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ไปตลาดเลยว่า ช่วงประมาณเที่ยงๆเนี่ยไม่รู้ตลาดที่ไหนของจะขายมีของขายเยอะบ่น้องอ้อยก็บ่แน่ใจแต่ว่า บอกกันกับเพื่อนสาวว่าจะไปตำถาดค่ะไปตำบักฮุงซื้อซีนจะเครื่องโลไปจุ ค่ะจุบ่ได้อันนี้ก็สิงจุคือกันนะสาวเสือ สายเสือสายเสือ
จุเบิดปีเฮา
จุเบิร์ดปี เดี๋ยวสิล่องผ้าสาวอ้อยไปประชันกับลุงเดนมังกรผู้ใดสิจุได้ใจกัน โอเคค่ะเดี๋ยวน้องอ้อยไปตลาดเดี๋ยวน้องอ้อยกันซื้อของเดี๋ยวไปทำตำถาดโอ้โอกันค่ะ อ้าวนี่นะน้องอ้อยก็มาถึงตลาดแล้วค่ะ เดี๋ยวก็เมื่อกี้โทรมาสั่งซีนถาดบะไดคือเก่าค่ะจุ เมนูจุของเฮาอันนี้นี่ เมื่อกี้โทรมาสั่งแม่มันแล้ว เอาซีนหน่อยค่ะซีนหน่อย ตะกี้น้องโทรมาสั่งแม่มันไว้ เกิงโลเจ้า อ่ะสาวอ้อยอยากจุ เจ้าอ่ะได้แล้วได้แล้ว นี่ มาได้ของเฮาเดี๋ยวไปซื้อผักตำ เดี๋ยวไปดีห้าเบิร์ดละเด้เอาบ่ ไอเล็กมีอยู่วะเนาะ เมื่อกี้เอาลงไว้ให้ไอผู้เบิร์ด มาเป็นหยังมาเป็น อ๋อของร้านเล็กก็ดีตาเรียนบ่ เดี๋ยวน้องเอาไปซื้อผักก่อนอ่ะอ้อยถือ เดี๋ยวฉันไปซื้อเครื่องส้มตำก่อน ค่ะตลาดตอนนี้แม่ค้ากำลังมากันเลยจ้ะ ซื้ออะไรดีผักกินกับ เครือสอบซื้อไปเบิดแล้วเนาะ แล้วซื้อเองไผ่ยิ่งเล็ก ผักกินกับลาบนี่แหละ มีอยู่นะเก็บเอา ผักญี่ปุ่นก็มีเบิดแล้วไหม มีผักสีเสียดผักสีเสียด ไปเก็บเอามันกับปลูกอยู่ได้ละผัก เจาะอีหยัง ไป
30 บาทเจ้า
ไปกันเด้อ หั่นใส่ยอดบะเอื้อแกงกินผู้เดียว
9 บาทค่ะ
ไปเดี๋ยวจ่ายไปก่อน มันสิซื้ออีหยังไปอีกบัดนี้ นะแม่ค่ะกำลังมานะคะอาหารทะเลบ่มาเนาะเอาไปตำใส่หมกฮุง ซื้อผักกาดดองก่อนกาดดอง หาแนวทองเสียกัน นะ ไปแบบไหวมาไหวค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปอันนี้ต่ออยู่บักกอกมันมีบ่ มีเบิด เอาสักกะบ่ซื้อหยังซื้อแต่ผักกาดดองพอค่ะนะ เอาผักกาดดองถุงตะได้10 บาทไป อ่ะเอาถุงหนึ่ง เอาละผักไปเก็บเอาที่สวนมันเอา เราไปใส่แกงน้ำมันติละค่ะ เราใส่บ่ อ่ะพอแค่นี้ จ้ะน้องอ้อยแม่ค้าปลากับบ้านในมาอยู่ค่ะฟังผลปกติแม่ค้าปลาจะมา ฮะ อ๋อไม่ นี่บักแตงป้าดบักแตงไหม บักแตงตะออนซ่อนค่ะอุ้ยถั่วพู
มันมีบ่
เก็บเอาอยู่จะได้ ถั่วพลูหน่อยจ้า20 บาทประสันจันเอาถั่วพูบักแตงกับออนซ่อนเถอะ เนาะ
มันมีเด็ก
ฮะ
มันมีในตัว
อ๋อเออ ไปเข้าไปใส่ของหมูไปเลยเข้าไปต้องซื้อ เข้าไปใส่ของหมูเต็มที่เลยเลย <laughs> อาจารย์20 บาทถั่วพูสดๆออนซ่อนค่ะมาตลาดผักหลายหลาย ไปซื้อหลายๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปร้านหมูน้องอ้อยก็จะไปร้านหมูอยู่ จะไปร้านเพื่อนอยู่ร้านเพื่อนมีครบหมดแล้ว
ยังได้น่ะ
ค่ะ จ้ากับเขาตลาดเนี่ย ลุงเดนมาบ่อยไปแล้วค่ะเดินทางแล้ว ค่ะเราก็มาถึงสถานที่ที่เดิม เดี๋ยวน้องอ้อยจะเก็บผัก สวัสดีค่ะเจ้าของร้าน
โซ่ไหนมาเด็กกำลังนอน
โอ้ยสบายคักเนาะเจนี่ เมื่อนี้ก็ว่าเปิดร้านบอกว่าสิมาเบิ่งอันผู้บ่าวน้อยอยู่แหมว่าสิมาเบิ่งพ่อครัวอยู่แหม อุ้ยอุ้ยบักฮุงเฮิมเพื่อนเก็บไว้ทาแล้ววันนี้จะตำสายบัวจะตำถาดสู้มูกินมื้อนี้มาถล่มทลายร้านอีกแล้ว <laughs> นะ แล้วเดี๋ยวไปเก็บผักกินกับลามกับผักใส่ตำฮุงก่อนออกไปมา เออกับลาบว่าสั่นจุจุจุ ยิงถ้ากินจุบ่ยิงเล็ก เธอกินจุบ่
กินบ่เป็นจุจุสุกสุกได้อยู่
เอาตู้สุกได้เดี๋ยวลวกต้องนั่งต้องนั่งหายจังหน่อยอ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะพอนะสบายคักเจปิดร้านเมื่อวานรับเงินเป็นกอบเป็นกำแล้ว
ข้อแหก
แห้งอะ อันนี้ก็มาเห็นกับอยู่แต่ถังน้ำแข็งเนาะสิเปลี่ยนตำแหน่งให้เยอะ
ไปเกือบอย่างเดียวแล้ว
ไปเดี๋ยวเข้าไปอันนี้ก่อน
เอาไม่ยังนั่น ไปล้างก่อนบ่
มันแดดมันแดด
อ๋อถาเป็นบ่เพิ่นน่ะ
บ่แม่นมันแดด
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
ล้างยังไงกันเลยดอก
จีละจี ไปเดี๋ยวเข้าไปเก็บผักก่อนอันที่จะเอาผักมาล้าง เธอเสียหยังจุก่อนบ่
เอาหมวกบ่แม่นหมวกมันยัง
ไป ไปทางไหน
กินมันเหียยังทำไม
เดี๋ยวเขาตำครุง
สวยมากค่ะน้องอ้อยวันนี้
มาเลยค่ะ ฮะวันนี้เซ็กซี่ปะคะโอ้ยคนละขางทั้งพี่เซ็กซี่ปะคะ <laughs> ได้สิถือดา ไป อันนั้นก็พักตัวบอเล็กทั้งยาวๆแปลงยาวๆหันเดี๋ยวมากินกับจุจักกับตำบักฮุงจักหน่อย
นั่น มากัน ยังก่อน โคตรไหมยิงโคตรอยู่หลังรถเท่านั้น
เขาว่าหยัง
โคตรบาน
อ๋อ
เอาไปอย่าง
เอามาเต่าให้คุณ
แกงใส่น้ำใหม่นะ
มีหยังใส่
พันเด็กหนึ่งโอ้พันเด็กนี่เด้
อ๋อบ่ท่านได้ต้มอ้ายมา
หมาหัก ผักอีจกเอาบ่อยเอาผักยังแม่
เดี๋ยวเขาจะหาใหม่
จุหาผักกินกับจุ
หาใหม่ตีหมาก่อน
นี่
นี่
เต่าเลย
คือโหดใช่ปะ ไหนน้องอ้อยโหดคนเดียวกับพ่อละ
เก็บผักอะไรคะ
ผักอันนี้ผักหอมเปรย์ค่ะ มันปักมือเด้
พี่หอมเปย์มันยังแปลงงาม
อยู่ใส่ ปุ่นยังเงาอ่ะ ไปฮะเปลี่ยน บักพริกมีแล้วบอใส่แต่มะฮุง
ทิ้งแล้ว
นี่บอกแปลงนี่
อ่ะ
เก็บหอมเปรย์ก่อนกินกับจุแซ่บๆสดๆบ่มีสารเคมีเด้อค่ะ แล้วน้องออยอยากจุติดใจจุหมู่บ้านบ่อิ่ม จุหมู่บ้านบ่อิ่ม โอ้โหแล้วว่าเป็นยังน้องออยถึงอยากถือกล้องถือกล้อง มันบ่ได้เก็บเลย
ถูกต้อง
เก็บผักจักหน่อยก่อนผักสดๆอ่อนซ่อนผักกาด ไปกิน กับจุกับจุ มันนี่ซื้อมาแค่เครื่องโลเดี๋ยวเราไปเก็บผักกาดคุณเนาะ
ชุดก็สวยคนก็สวย
บรรยากาศก็สวยฝุ่นอ่ะบักฮุงเต็มต้นอยู่ ไปเฮา ตะไคร้อ้อยเอายังแน่
ตะไคร่น้ำแน่เด้อตะไคร่เธอหันก็มีติ
ตะไคร้ไม่ใช่เฮ็ดหยัง
แกงน้ำใหม่สั่นเด้
อ๋อแกงอยู่นี่บ่
บ่แกงคอนโด
อ๋อ ผักกาดหินแซ่บ
ผักกาดค่ะ
จักหน่อยเนาะ นี่ผักกาดหินคุณนะอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
นี่ผักกาดหิน
เนี่ยนะอวบ ดินโกกปลูกผักก็งามเนาะ นี่ไก่โกกค่ะอันนี้ผักกาดหินบ่
กวนแล้วคักบ่
งาม อุ้ยมันเป็นไม่ใช่เลยสีลมใส่แปลงผักเพิ่น สวยค่ะบรรยากาศมันนี่กำลังพอดีเนาะจักหน่อยกับพระอาทิตย์ตกดิน สวยมากคนนะ
แล้วนั้นมาเอือ
ปลาข้าวโพด อันนี้เป็นจุดนัดพบของน้องอ้อยน้องอ้อย อันนี้ก็สามสาวคือเก่า พ่อไป
พ่อ
น้องบ่แม่นแมงบงเนาะ
เอาหยอดแล้ว
ข้างบ่แม่นแมงบงเดี๋ยวเขาไปจุดอะหิวแล้วแต่สาวๆวันเขาสาวอยู่
โอ้ยมันเป็นสั่งกล่องเนาะ มาพี่
อยากเห็นท้าสั่งกล้องเด้
ดอกเรียงนี่
อันดอกแดงๆนั่นบ่
เธอก็ไปตัดเอาเองเลย
อันใด
นี่ดอกมันนี่ไหม
กินดอกมันนั่นบ่
บอกไปบ่
อ๋อ
แซ่บเลยกินว่า
เก็บ
ค่ะ
กินแต่ดอกผักกาด ใส่ผู้สาวงามๆมาเก็บผัก
อืม
โม่นี่ เป็นยังใส่แรงงานค่ะ ไปเอาละบ่แม่แมงบงเพราะกินผักไร้ปานนั่นไปเดี๋ยวเราไปดูจุกันก่อนนะคะ สาวอ้อยกินจุคือเก่า
ไปมางามเด้อเนาะอัน สูตรเข้ากับทรงผม ไปเบิ่งต้องมาสนใจ
ก่อนนะผู้สาวถือแสระวังเด้อผู้ใดผู้บ่าวใดมาไกลๆ
ต้องมาสนใจฉันนะ
<laughs> ผู้สาวถือแส
โอ้บ่เอาดอกข้านบุ
โหดขนาดใดผู้สาวอีสานไปค่ะเข้าไปเฮ็ดน้ำจิ้มจุกัน โอ้ยนี่ค่ะได้มาแล้วสองสาวกินเครื่องโล่พ่อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวสิตำบักฮุงตำถาดอยู่พวนคันแท้ ปาดเบลเลอร์เลยครึ่งโลก็พอแล้ว
ไม่ตีมา
เอาสิจุ จุกันเมื่องามงาม แดงดี อ่ะ จัดน้ำจิ้ม นี่ค่ะเดี๋ยวน้องอ้อย
ยังยิง
จะเตรียมน้ำจิ้มจุนี่ค่ะเพื่อนของน้องอ้อยก็ใช้นะคะดีวัวโคลุงเด่นนะคะมาถึงนี่เลยค่ะมาถึงนี่ก็ใช้นะคะมาจุกันค่ะจุ
เอออันนี้มันหยาบพวก
เอออันนั้นละ
ใส่น้องมะแดงบ่
น้องบะแดงน้ำแม่มัน อันนี้จะลวกให้เพื่อนสาว เฮ็ดบ่เป็นบ่เป็นบ่สร้างเฮ็ดนักกินบ่เป็นแต่เดี๋ยวเบิ่ง เฮ็ดจุของว่าแม่นอีหยัง
แค่เป็นย้อนเดียว
เฮ็ดเป็นอยู่อันเดียว
ตากวาง เอาคือซอยแบบนี้สิว่า
นั่น เอ้ยจงมาให้ในจักสองตอนอันนี้
กินแบบได้ก็ซอยแบบนั้นล่ะค่ะพี่น้อง
นี่
ซอยถูกสูตร
ลวกไปโลดอันนี้ปาดครึ่งนึงพ่อจะกินหลายกินแตะซีนมันหลาย
ซอยถูกสูตรมันก็บ่ได้แซ่บคักติ
ของดิบกินเท่านี้พ่อเพื่อนสาวบ่กินดิบเคียงใน
แต่ยากนะ น่ากลัว
เอาเนี่ยพ่อ
ช่วยไปหาเรื่อง
ช่วยเลย <laughs> ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ จะเฮ็ดน้ำจิ้มเพียอันนั้นไปลวก แล้วก็ซีนอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนหั่นก่อนน้องอ้อยสิลวกอันนี้ค่ะ
เสียงห้องไป
มาบัดที่น้องอ้อยจุแล้วนะคะทำน้ำจิ้มจุแล้วค่ะ หาอันนี้กัน
ถ้าจังสิว่าผู้สาวซุ่มนี่กินยาไทยเลยเด้อ
น่าจะมาเอาแก้วออกก่อน
นะครับครับ
ไว้ ทายหรือว่า อ่ะไม่ทายดอก มา ใส่แล้ว
ไว้
เอาเพียเขา
ไปเซ่
อันนั้นบ่ ไปอัน
นี่ค่ะเพียอันนี้ทำสุกแล้วนะคะ
อิสราเอลอันอิสราเอลเอา
อิสราเอล
ฮะ
มาค่ะเดี๋ยวเฮ็ดน้องอ้อยเฮ็ดน้ำจิ้มอันนี้ก็เป็นเพียข้าวเฮ็ดสุกแล้ว เอาเพชรบ่อ้อย ตามใจเล่นบ้าง ใส่ข้าวคั่วก่อนนะคะ กินง่ายค่ะเมนูนี้ไม่ต้องทำอะไรมาก นี่บักข้าวคั่วบักพริกข้อ
สมัยตะกี้มันแบบว่ามันบริพานกับแรงงานเนาะมันดึงกันไปนะ
ค่ะ หลายๆแซ่บหลาย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันแตกกันแรงงาน
พริกค่ะบักพริก
หมูเฮาก็ไปอิสราเอล5 ปีบ่5หรือ3บ่อิสราเอล
อันนี้บอกเลยเด้อ
มื้อนี้ว่ามีพริกลุงเด่นเมื่อวานใส่เบิดแล้วค่ะ นี่โฆษณาอีกแล้ว
มือใดมันเปิดรับสมัครเฮาก็จังไป
ใส่ก่อนค่ะบ่ได้
ฮะ
มือใดมันเปิดรับสมัครเฮาจังไปสมัคร
เขายังไปสมัครเนาะ
นี่ คนก่อนค่ะช้อนเราอยู่ไหน
รอบเมื่อกี้มันสมัครผู้ชายใช่ไหม
บอก ไอ้คนกันนี่บอกสักคนก็ไปสมัครไว้อยู่บ่ยิง
เออสมัครแล้วมันนั่นได้คิวได้อีหยังแล้วนะ
นะคะ
เออน้ามันไปตัวเฮา
มันได้คิวแล้ว
บอกดึงเข้าไปน้ำ
เขาก็เป็นสะใภ้ไหมใช่ปะ
มาเฮ็ดจังไดกูว่า
ว่านะสี
นั่งเคียงมาแล้วเดี๋ยวนี้
ชิมก่อน
ไปเฮา ดำนาดึกๆคือจังไรอย่าไปอิสราเอล
ว่าแล้วลืมอีหยัง
บ่ว่าไป
เกียร์
ใช้ก็ได้ที่แบบว่าไปเฮ็ดงานเกษตรจังซี่ก็ดี
น้ำปลา ให้เกลือหน่อยค่ะเกลือ
7-8 หมื่นก็คุ้มแล้วเฮา
เออ
กินไปซะที่จัก50,000ก็โอ้จัก20,000
เกลือน้ำปลา
เอาผู้อยู่ทางปีได้บัดนี้ก็อยู่นี่ติ
คันได้ไปปานนั้นมันก็เป็นตาเสียดาย
เฮ็ดบ่เฮ็ดน้ำจิ้มหลายเลยจ้ะ
เอากับเธอแบบ เธอนั่นล่ะถามเธอ
โอ้ยคันไปปานนั้นแล้ว
แซ่บค่ะแซ่บ
ตัดสินใจไปแล้วไปได้มั้ยแม่ว่าถอย
จักหน่อย
ไปเลย
หน้าถอยหลัง
เออ
พูดแบบใดเอาความในใจมาดูบัดนี้ไป
เอาไว้นี่ เป็นแบบใด แบบว่าใด
คืออยากไปกันเลย ทะเลาะกัน
บ่ได้ทะเลาะหยังบ่ได้เครียดหยังให้ผัวโดนแล้วเฮาบ่ได้ผิดกันโดนแล้ว
อืม นะคะ
อยู่ในกู
เฮาปลงแล้ว
พ่อสำนีแล้วแล้ว
ว่ากันไปสมมุติว่าเฮามีทางเลือกที่ว่าที่หนีออกจากเมืองไทยนี่ไปได้เฮาอยากไป
อาจ้าน้องอ้อยตำแล้วตำสายใส่สายบัวน้ำจ้า สายบัว ตำบักหุ่งก่อน บักพริกกระเทียมกระเทียมเขาใส่น้องกระเทียม จ้ากระเทียมค่ะ กล่องมาลุ้นบ่ได้เอาขาตั้งกล่องมาน้ำ
ชิมเนี่ย
บ่มือค่ะสีบเลย
ลบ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 
แต่พริกค่ะพริก เผ็ดๆเนาะกินได้บ่เผ็ดๆแห้งด้วย มันโทรศัพท์สิโดนบ่ อ่ะ อันนี้ก็มะเขือเทศ
เออว่ะมึงอะไร
อุ่นอัวเนาะอุ่นอัวเนาะ เพิ่นสาวอุ่นอัวเพิ่นสาวอุ่นอัววาซานสองหน่วยพ่อจะบักเขือส้ม โคกเฮาหน่อยแต่เครื่องก็สิเต็มโคกล่ะ มะนาวหนึ่งลูก
นั่งนั่งขาดีป่ะนั่งนั่ง
ทักมาหาเฮาอยู่
มะนาวหนึ่งลูกนะคะโหน้ำมะนาว
ดีนั่งเอฟซี
มันได้ นัดมันว่า มันได้ว่างเพียเบิ่งแม่งๆก่อนคันสิไปสิทักหา
ผงชูรสผงชูรส
ตอนนี้มันเล่นน้ำเฮานี่เฮาว่าชวนเขาเบิ่งก่อนว่าสิไปบ่
ผงชูรสสองซ้อนสามซ้อน แซ่บแต่แนวเดียวปลาแดกเขายังเบิดหรอบ่
ไปได้อยู่มุมคันเบิด
อืม
อยู่นี่อยู่หมองใต้เตาแก๊ส
ปลา จ้ะ
ต่ำ
นั่งถ้วยแล้วแบบเบิดพอดีดิ ปลาร้าค่ะปลาร้า เปิดบ่ได้มือเปียก น้ำปลา น้ำตาล น้ำตาลนี่ใส่นอจ้า น้ำตาลปี๊บ เปิดกัน เอามาแมน
คิดขายของก็ขายน้ำพริก
ปูดอง ปูดองใช้สองตัวค่ะ เอาน้ำตาลได้เห็นบ่น้ำตาล
กำลังเห็น
นี่ไง ใส่น้ำตาลทราย
เห็นบ่ ไม่ใส่อะไรออก
สองช้อน ใส่อีกอย่างอีกครบแล้ว ก็ ใส่สายบัวจ้า ใส่ไม้ใส่จะเครื่องก็ได้ เดี๋ยวมันเยอะ นะ พอจ้ะ
ปลาเห็น
อ่ะเทแล้ว เสร็จ นี่ เห็นว่าจ้า ยั่วๆค่ะยั่วๆ กับข้าวเต็มโต๊ะป้าเทศหยังคะนี่คะ
แกงหน่อไม้ค่ะ
แกงหน่อไม้อีหยัง
สูตรอเมริกัน แกงหน่อไม้สูตรอเมริกัน
แกงหน่อไม้อเมริกัน มันใส่ข้าวโพดเห็ดหูหนูอิหยังเอ็นมันอิหยัง
กิน
เอ็น ชิมได้ไปนี่
ชิมได้
ชิมได้แล้วว่าซานอันนี้สูตรสาวอ้อย มีแต่ผู้สาวเฮ็ดน่ากินเก่งๆนะคะ เอา <laughs> ขอโทษขอโทษเอาไหมเลย
เงืดแล้ว
เงือดลายดิ ชิมก่อนค่ะชิมก่อน
ใส่ไปปรุงแล้วมัน
ครับเด้อ
ตามด้วย
น้ำบอกกับแก้มเอ้ย มีหยังใส่เบิดเลยบ่ต้องการย่อโยดโยด
นี่เราใส่ เป็นยังก็ใส่นั่นใส่นี่สิว่ามากแบบใดก็ใส่แบบนั้นพี่น้อง
จ้ามักอันใดก็ใส่อันนั้นค่ะสไตล์เดียวกันมีอีหยังก็ใส่อยากอันใดก็ใส่มักจังใดก็ใส่นะคะ
บ่แม่นแนว บ่แม่น
แม่ครัวเรา
จะฟองค่ะ
สาวกินจุนะพ่อนี่นะคะเมนูสาวสามสาว ส้มตำสายบัว จุอีกแล้วค่ะจุติดใจคลิปที่แล้ว กินจุกินลาบยังมาอิ่มยังมาหนำเบิ่งคลิปเจ้าของแล้วหิวอีกก็กินอีกค่ะ ของมันอร่อยเนาะ
บ่
โทรกินหยังก่อน
งั้นนั่งดีๆกัน อันเพียงมูกินอีหยังเอา อันนี้ไปใกล้ๆอันนี้ออกว่าผักมือพี่
อาหารก่อนกัดเอาอันนี้ละอันนี้ละเอายื้อเอาไม่ใช่มีนี่
แกงหน่อไม้สูตรยังเกาะอเมริกันเดี๋ยว
ผมไม่เลยกัน
<laughs> เอาอ้อยอ้อยมันบ่หอดจุ เส้นออกเส้นออก
คอเขาจังหน่อยนะ
อันไหนนี่น้ำเส้น
จ้ะ
หยิบเลย
กินก่อน
จะกินอันใดเนาะลายลาย
ข้าวหนึ่ง เออมันจะได้แสบ
ออกผักมาทางพี่
เลย มืออย่างเดียวเฮา
นี่เลย โอ้ย หันใส่หันขวาที่นี่ละติยื้อเอาตะเกียบมีดอก มีผักนะคะผัก แซ่บหลายค่ะมื้อนี้แซ่บหลาย
เอาก็มันล่มบ่
กินอย่างเดียวบ่มีการพากเด้อค่ะหิวเขาเศร้าเขาง่ายเขาเดียวกัน
บ่ล่มเนาะ
ตอนเห็นบ่ไม่กิน
จุ
เอา
มือเด้อค่ะ จุนะคะมาเด้อค่ะกิจุ
ลูกเก่งไม่กินเด็ก
ลูกเจ๊กกินเดียวจุคือเอา แซ่บมาพริกอ่อน
กินเป็นคำได้บ่กินหน่วยได้บ่
แบบ
โอ้ขม
ตำสายบัวค่ะตำสายบัว มาบัดได้เครื่องปรุงร้านหมูกับเบิดค่ะน้ำปลาเบิดปลาแดกเบิด <laughs> เต็มโต๊ะอยู่เนาะ
กินเบิดเด้อ
บ่ห่อบ้านประกาศดองไว้
บ่บันไดเฮาบ่มัก กระดาษที่สวย
แกงทำไม
เนี่ยสิอยู่ถึง
ใส่ยังนี่ค่ะใส่น้ำบ่
เออใส่หมดทุกอย่าง
ใส่ค่ะใส่
จะถาม
เออทุกอย่าง
กันทำไมใส่ค่ะ เผ็ดเผ็ด นี่แต่แนวแสบๆจ้ะ
น้ำไม่ห้วยไงถูกบ่ได้นะ แบบทุกอย่าง ว่าหิวข้าวแห้ง
ยังขอยัง
เช้าเที่ยงเย็น
หอม
ผมไปแล้วแรงเลยบ่
ยานเลย
เอาผักกาดออกบ่เคี่ยงบ่
อืม
อย่างเคี่ยง
ยื้อเอายื้อเอา
เดี๋ยวเด้อ
สิอำลาพาจากไป
คันแท่หน้า น้อยบ่กินหรอกคันแท่หน้า
บ่กินดิบ ยังไงนี่กินสุก
สมอยากอยู่ดอก
โอ้ยก็หอ อ๋อ
ดอกผักกาด
มือนี่ครบทีมได้บ่
แซ่บเด้อเดี๋ยวเข้าไป
หอมเปรี้ยวอยู่ใส่ปะ
อันนี้เอาพริก
มันเกิดอยู่อย่างไร
พริก ยอด
ใบบักพริกใบบักพริกเธอน่ะ
เฮ้ยเจ้าคือสิว่าเนาะ
มันจะกินกินเท่านี้
กิน
มันกินกับเพียว
บ่ไปกินเรียนไปหัวดิ แล้วก็กินกับเมาดิ
บ่เมาดอก
แม่นไปเธอบ่เมา
อันเดี๋ยวเมาแจ็คมือ
อันนี้นึงจะได้เอาถุงขอบปาก
ใจต้นใจตรง
ย่ามใดก็ย่ามเก่า
บ่ฮอไก่แต่น้ำมาส่งเลยเว้ย
เปียง
โอ
นะสู้เลยเว้ย้
ยเต็มตู้เย็น
อยู่ในตู้เย็นนะ <laughs> ลืมมาเด้อตัว งบหนางบหนางบหนาไม่เฮ็ดกินพีเลย
มาเลย
น้ำเสียวเครื่องแกงไม่เฮ็ดกินพีเลย
เฮ็ดอันนี้บ่เฮาไก่อบหยังกับไก่อบฟางได้ไหม
ไก่อบฟางให้น้องฟาง
เออ
ไก่ไป
มีแต่ไก่อบข้าวโพดเดี๋ยวบันเปลือกข้าวโพด
กำลังเลี้ยงไว้หลังบ้านนั่นสามตัว
เอานั่น เจ๊เจ๊
<laughs>
ฉันสิบ่ได้แอนตีหัวเธอกินนะตีฉันยามบ่อิ่ม
พี่มุกอะไรพี่มันกระจอม
กินยั่วๆค่ะกินยั่วๆ เอาจุอ่า
ดูแล้วก็กินอยู่ค่ะอย่าไทย อย่าความจังหน่อยอยู่
ไงล่ะติ
ง่ายได้
นั่นนะมีมารยาทเนาะกินจุใส่ตะเกียบ
เกี่ยวกับ
แดงๆหาเล็กเอา
กินยังแล้วลูก
<laughs> จุ กินจุน้ำมูกินจุน้ำมู ยังเล็กบ่กินดิบค่ะ แซ่บคือเก่า
แบบคือเก่าจ้ะ
แซ่บคือเก่า จุขมๆน้ำจิ้มขมๆ
ผมได้ใจแท้ มาเด้อจ้า
ยังเล็ก มาได้กินจุน้ำกันค่ะ นี่นะคะถ้าผู้ใดมากกับติดต่ออันเจเล็กได้นะคะเด้อมานั่งกินบรรยากาศถ้าผู้ใดอยู่เชียงรายอยู่ถนนชล1063เนาะ
จ้ะ
ค่ะก็มาได้ แถวทางนี้ ค่ะ กะร้านอาหารครัวพอเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดพามากก็แวะมาอุดหนุนเพื่อนสาวน้องอ้อยในเด้อจ้า อาจบ่แน่ถือว่าจังไดถ้าน้องอ้อยว่างเพื่อนสาวโทรกิ้งเดี๋ยวน้องอ้อยก็แล่นมาแล้วกับสาวอ้อยสาวอ้อยค่ะทีมสาวๆมาแล่นมาให้เป็นกำลังใจลูกค้า สาวๆเฮ้ได้กินกระแซบขอออเดอร์พิเศษก็ได้นะคะ
เฮ็ดได้กินกระแซ่บค่ะ
แต่ถ้าผู้ใดจะมากก็โทรบอกล่วงหน้าก็ดีเด้อค่ะเด้อก็ได้จะให้เบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์เด้อ ค่ะทางนี้ผู้สาวก็สิกินกันไปยาวๆ นูทางจากหน่อย ค่ะถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ที่มันตำบักฮุงสาวสายจุก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งนะคะกับเพื่อนๆ ก็มีความสุขดี อย่าไปเครียดมันหลายเงินทองไม่มีใช้นะ <laughs> ทั้งเครียดด้วย จ้าเดี๋ยวผู้สาวกินไปง่ายๆเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ของน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกกะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเบิ่งทีมสาวๆต่อไปเด้อค่ะเด้อค่ะ เมนูหนาเป็นอีหยังกะคอยติดตาม มีรถเที่ยวอยู่เนาะทางนี้ ค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
จ้า เฟดไป
อะไร
เดี๋ยว
โอ้ยตั้งแต่นี้ บอกยูทูบก็เพี้ยนอ้อยนี่แต่ผู้ขอเป็นเพี้ยน
ไม่ต้องพูดคนเพื่อนดิ
นี่ก็สิบายเนาะอิ่มจะมันยิง
เสียบค่ะเสียบ
บ่ยิงดอกข้าน
งูอยากอายกินจุให้เบิ่งดู
เรื่องนี้กินจะจุสิบายเลยหน่อย
แซ่บเนาะ
บ่เจ้าอย่าลองเลยดิ
ของมันมัก
บ่เจ้าอย่าลองเลยติดใจเลย
ยำขวดขวดเลย
เจ้าจะร้องเด้อติดใจเด้
แล้วว่าจะไปซักคิวมึงเจ้าซักไปมึงซักแล้ว
ตามเท่าเนี่ยห้าม
ไปซักน้ำกันบ่ เจ้าน่ะไปซักแขน คือผู้สาวเคย
ลบอ่ะ
มาซักสีดำทับตัวมัน ซักคนไหนก็อย่าไปหาซัก
อย่าไปหาเห็ดแล้วสิ
ซื้อผู้สาวซักซื้อตะคองเต็มกาดเลย
พ่อแม่ไปถึง
ครับ
แต่แม่ไม่มันชูนจะบอก
อร่อย
ฮะ จะมาหับมือใด
กี่ค่ำคนกี่ค่ำว่าสิบ่กินแล้ว
มาหับมือไหน ฮะ
จัง
ฮะ
จ้าแม่กินหน่อยเนาะหน่อยปากหยาข้าง
วันที่4กับ31เดี๋ยววางไหนวะ